สวัสดีจ้าเพื่อนๆ โอ้นะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาทำสเต็กนะจ๊ะ ให้อาหารให้สามีและลูกนะจ๊ะ ต้องบอกก่อนว่าสเต็กโอจะไม่กินนะ เพราะว่า โอไม่ชอบกิน ไม่ชอบกินอาหารฝรั่ง โอจะถนัดจกปลาร้าอาหารไทยบ้านเรามากกว่า แต่ อันนี้ ของลูกและผัวก็ต้องทำให้เขากิน ส่วน วิธีทำก็ไม่มีอะไรมากๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมาย ฉบับคนไกลบ้านเนาะ ก็สเต็กธรรมดาที่เขาขายตามห้างทั่วไปนะจ๊ะ สเต็กเนื้อสันสโตรอยสโตริเขาเรียกว่าอะไร สเตอริลอยสเตอโรนอะไรนี่แหละ เน็กสเตอรอยอะไรนี่แหละ เรียกไม่เป็น โอเค ผมก็จะใส่ รสดีลงไป เมียไทยเนาะ เมียไทยก็ต้องใส่รสดีลงไปเพิ่มรสชาตินิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงขอล้างมือก่อน ล้างมือก่อน โอเค เมื่อเราเตรียมสเต็กได้ที่แล้ว เดี๋ยว โอก็จะมานี่นะจ๊ะ มันจะเป็นสเปรย์น้ำมันสำหรับ เอ่อ ปิ้งย่างอะเนาะ สเปรย์ ไม่อ้วนด้วย เดี๋ยวโอก็จะ ฉีดสเปรย์ไป ในเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ย่างอะ เพราะว่า เดี๋ยวมันติดกระทะ นี่เลย เสร็จแล้ว โอก็จะใส่ สเต็กนี่แหละ เอาไปย่างธรรมดา ลดไฟอ่อนนิดนึง ก็ย่างไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะจ้าว่าจะเป็นยังไง เราก็ย่างไปสักพักหนึ่งนะจ๊ะ ไฟอ่อนๆเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่า กลับนิดนึงพอมันเริ่มสุกแล้วเราก็กลับด้าน โอ้ย เดี๋ยวขอใช้ส้อมแป๊บหนึ่ง เนี่ยเนาะ อัดคลิปมือเดียวมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ยุ่งยาก แป๊บหนึ่งนะ เนื้อแดงเชียเนื้อฝรั่ง นี่ ผมก็จะทำการกลับ ที่จริงย่างแป๊บเดียวไม่ย่างนาน เพราะว่าเนื้อมันแบบว่า เนื้อมันบางอะ่ะ ไฟก็ไม่ต้องแรง ก็กดไปนิดนึง นี่แหละของลูกกับสามีกับโอจะไม่กิน โอไม่ชอบกิน ไม่ชอบกินอาหารฝรั่งเลย โอจะถนัดอาหารไทยมากกว่า ก็เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเวลาย่างแป๊บนึง โอเค ในระหว่างที่เรารอให้สเต็กมันสุกนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำซอสกันนะจ๊ะ อันนี้ซอสก็จะเป็นซอส creamy pepper sauce นะจ๊ะ ก็เป็น ครีมซอสพริกไทยดำนะจ๊ะ นี่โอก็ได้เป็นแบบซื้อมาอย่างสำเร็จมันก็จะเป็นผงของมันเนาะ วิธีทำก็ ไม่ยาก เพราะว่า เดี๋ยวโอจะเขาบอกว่าให้เอาผงอันเนี้ย เนี่ย เนี่ย ผงซอสเนี่ย เอามาผสมกับน้ำนมโอก็จะใส่นมลงไป ประมาณนิดนึง ประมาณ สักพักหนึ่ง แล้วก็ คน เดี๋ยวจะคน ตั้งไฟให้ร้อน ร้อนขนาดไหนไม่ต้องร้อนมาก ร้อนปานกลาง แล้วก็คน แค่นี้แหละ คนกับนม นมนี่ก็ต้องเป็นนม พร่องมันเนยนะ เพราะว่า มันเป็นตัวซอสอะตัวผงซอสมันเป็นครีมมี่อยู่แล้ว มันจะข้นไป เนี่ยเราก็คนก่อนนิดนึงแล้วเราก็มาตั้งไฟ คนตลอด นี่แหละการที่